เรื่องนี้ยากนั้งแต่เวิร์กช็อปนะครับแง่ของประสบการณ์เราเป็นคนมประสบการณ์มากสุดรเราแผดพ่อให้น้องๆในกองยังไงบ้างค้อมริงๆมีประสบการณ์มากสุดแต่ว่าบทนี้เป็นบทที่มันฉีกผมมากเพราะผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาเลยครับมันก็ต้องให้แอ็กซิโค้ช่วยด้วยนะครับแบบว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยน้องนะแต่เราก็ช่วยน้องเต็มที่ครับว่าเออพื้นฐานในการเล่นเป็นประมาณนีแน้แต่ว่าแต่บทเนี่ยน้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกทีหนึ่งครับคำพูดกับพอที่มาว่าก็อยาให้เราเป็นนักเรียนแบบไหน อาจจะเป็นมาเฟียแบบว่าไม่ได้รุ้แบบว่าโหดขนาดนั้นมแบบาเฟียที่มันยังมีความน่ารักกับแฟนอยู่นิดนึงแต่ว่ากับลูกน้องเนี่ยเราก็โหดแต่ว่าเราก็รักลูกน้องมากอะไยอย่างเงี้ยครับของผมก็จะเป็นนับบัญชีครับผมซึ่งบทของผมเนี่ยก็มีความเหมือนพลิกบทบาทในการเพราะตอนแรกเนี่ยก็เราเราก็ได้เล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับแต่ว่าพอในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเป็นนายเอกซึ่งเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะ ซอฟลงมาหน่อยหรือว่ามีความแบบว่ามูมิ่งขึ้นมามีความแบบว่าเฟมินีเข้ามาหน่อยอะไรอย่างครับก็เป็นการแบบเขาเรียกอะไรเปิดโลกเหมือนกันของเราว่าแบบว่าเออเราต้องเปลี่ยนบทบาทแล้วแบบมันต่างกันยังไงแล้วการที่เราต้องแบบว่ามาเล่นบทนี้เราต้องทําอะไรบ้างอะไรยครับแล้วก็ศึกษามาแล้วก็ดีมากที่แบบว่าเล่นกับพี่ยุนเพราะว่าพี่ยุนก็ช่วยเราหลายอย่างเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยเป็น บทสั้นๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่เต็มบทพี่ยุนเขาจะแบบว่าช่วยคาแนะนำแนะนําเรื่องการจำบทเรื่องการแบบว่าการถ่ายเนี่ยผมก็แบบดีมากที่ได้ได้ครูพี่ยุนก็แบบช่วยพี่ยุชยยนช่วยเยอะเลยจริงๆของยุนตัวเป็นมา,ปมาเฟียเขาต้องต้องมีรอยสักหรือต้องเป็นโอสเตอร์ปะ่ะครับใช่ครับแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะก็เป็นการเพ้นสดเลยครับในน<า>ช่ใช่ใช่ใช่าช่ใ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 เสือ่ใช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 ่ใ มอนเหมือนมาก่อนแล้วเสือทุกครั้งที่มีการถ่ายแล้วเห็นเนี่ยผมก็ต้องมาก่อนเวลาประมาณสามชั่วโมงเพื่อมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปวดหลังอยู่แล้วแต่พอไปกลางวันเนี้ยมันก็เริ่มแบบว่าหลุดหลุดเราต้องต้องเติมใหม่ใช่แต่เขาก็ท้นเครือบแล้วแต่มันก็ยังหลุดเพราะแบบว่าเราถ่ายแค่ดุกซีนเลยอะไรเงี้ยมันก็โดนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเออจริงจริงมันมีเอฟนเสกับผิวเราไหใช่ใช่เพราะเช็ดเนี่ยมัน มันต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอรเซ็นต์เหนือเช็ดออกอะถ้าแปดอะไรเงี้ยต้องเช็ดหลายรอบแสดงว่าเจ็ิบที่เราฉีดูนี่เช็ดไม่ได้เลยไม่ได้อนะันนไม่ได้ครับต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอร์เซ็นตนอพดเลยแสดงว่าถ้ามาโชวทีไนมันก็ต้องมีถอดเสื้อตลอดเลยใช่ครับมันมีเยอะไหมก็เยอะฮะก็เยอะเพราะผมก็เพ้นท์ไปหลายคิวอยู่เออแล้วพอเราต้องมาลุ้นงายกันเราต้องคุยกันยังไงบ้าง ก็แต่ละฉากมันต้องเข้ากันเยอะมากใช่ก็คุยตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วฮะแต่ถ้าคุยเป็นพิเศษเนี่ยจะน่าจะเป็นฉาก NC มากกว่าครับที่คุยกันพิเศษหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้ NC ก็รุนแรงพอสมควรเลยเพราะว่าในนิยายมันแรงมากใช่ครับการที่คนมองว่ามันเื็นซาดิสใช่เออวีดีอันเดแต่ว่าปรับให้มันเป็นเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะซอฟล้มมาหน่อยแต่ว่าไอ้ซอฟแล้วเนี่ยสำหรับพวกผมมันก็ยังดูแรงยังยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงมันก็ยังแรงอยู่ซอฟยังไงซอฟได้แค่ไหหหนนสาารรรัับบเแต่ละะคคก็ปใ้ออื คือเหมือนเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาก็ทําตามนิยายนะหมายถึงว่าพ่วงกับเนี่ยเขาก็เล่นตามผลนิยายพอเราผลนิยายแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบว่าเหมือนกับว่าไปได้แบบไม่สุดเข้านิยายหรือว่าเหมือนกับว่าเขาให้เล่นจนสุดนั่นแหละแต่ว่าการที่จะเอามาออนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาแบบว่าทั้งหมดที่เล่นมาออนได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากสรางใจมึงกว่าในนิยายมันมีมีเียนด้วยแต่ละคนได้อินสีสุดแค่ไหน คือถ้าสมมุติเป็นช่วงแรกๆนะครับคือเหมือนกับว่าจริงๆเราเหมือนกับก็พูดคุยมาก่อนหน้านั้นเรื่องเล่นเอ็นซีแต่ว่ายังไม่ได้แบบจริงจังจนเข้าแบบว่าตอนที่มาเล่นเอ็นซีครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คุยกันจริงจังเท่าไหร่จนแบบครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่านิดนึงครั้งแรกเพราะว่าเรายัางแบบว่าไม่ได้ไม่เคยเล่นเอ็นซีกันมาก่อนแล้วก็คือมาถึงก็เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบสองรอบสามเนี่ยก็มีความโลมากขึ้นมัาสนิทกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้นอย่างเราผ่านเอ็นซีมาก่อนเราให้ความสบายใจน้องตรงนี้ ไอเอ็นซีที่ผมผ่านมาเนี่ยมันแค่แบบจุ๊บแค่นั้นเองครับจี๊เลยอันนี้มันคือแบบมันหนักแบบหนักหนักมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคอสเลยใช่เราก็ปรึกษาน้องเหมือนกันว่าเออเราก็จับมือไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดเลยมากเล่นปล่อยนดาวดลบเพียงพอแสดงว่าเข้าเป็นครั้งแรกก็คือเก่งด้วยกันทั้งคู่เก่งทั้งคู่ต้องมีพ่วงกลับและแอคติ้งโค้ชมาช่วยแบบใจเย็นๆใจเย็นเลยใครเก่งมากกว่ากันเนราพอกันเลยครับผมว่าแต่พอหลังๆนี่คือไหลลื่นไหลลื่นเนี่ยไหลลื่นเหมืน หมือนฟิวแบบว่ายังย ja ังไม่ไ <Luci> ด <an> <But S 2> ้แบบว่ายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่จูนกันเท่าไหร่ก็เลยแบบว่ายังมีความเกรงเกรงแต่พอแบบได้เล่นได้คุยกันแล้วก็มีความแบบหล่ออมากขึ้นจริงมันมีอันคัดครับมันมีมันมีสำหรับอันคัดก่อนเพราะมีแค่บอลทีวีอย่างเดียวไออันคัดเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอซีนี่ถ่ายไปเนี่ยเขาจะอันคัดหรือเปล่าเพราะมันก็มันก็แรงกวพอสมควรผมว่าอาจจะตัดไปบ้างเพราะว่าให้มันออกอากาศได้มากกว่าคริงจริงๆเราสองคนเนี่ยมันเด้วงนิยายมันค่อนข้างที่จะบอกว่า คนจะคาดบอกว,ว่ามันมันจริงหมด NC มันก็ดูดูแลแต่พอมาเป็นทีวีมันได้แก้ได้แต่บางทีอาจจะไม่แฟนนิายายเราจะไม่เข้าใจเราอย่างเดียวอ๋อก็อยากจะฝากบอกว่าคาอือพวกเราเนี่ยก,เเยกเ็เล่นเล่นมาตามตามนิยายเนี้ยครับคือก็พ่วงกับกให้เล่นตามบทตามนิยายมาเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบว่าเราทําได้ทําไม่ได้ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของทางภาพทางพ่วงก,กับอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะแบบว่า พยายามเซฟนักแสดงด้วยพยายามเซฟซีรีส์พยายามที่ให้มันจะออนออนแอร์ได้อะไรเงี้ยบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงใจนิยายอะไรมากขนาดนั้นก็อยากจะให้ลองแบบว่าลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้มันลองดูคางภาพว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆี้ครับแล้วฝากน้อฝากตัวเราเป็นตุ้มยี่ด้วยนการเราฝากนฝากตัวฝากด้วยก็ฝากซีรีส์ไลน์นางนๆแักของมาเฟียด้วยนะครับออนแอร์ทุกวันพุธท่าทุ่งเจมส์ยี่ห้านะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ12 EP ครับถ้าใครตามดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube e ไปในเทนเนต์ครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะกคขอบคุณค่ะ